สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเนสมีสิ่งดีๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้าที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก RESTER นะคะ มาฝากคุณผู้ชมกัน การดีไซน์ของเขาโอ้โห รุ่นนี้ไม่พูดชื่อไม่ได้นะคะสำหรับ RESTER ALPHA จำชื่อนี้ไว้แล้วพอคุณเห็นการดีไซน์ของเขาเนี่ยจะรู้เลยว่าหรูหราทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นสีสันนะคะที่สวยสดใส หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวหนังค่ะ ของเขาเนี่ยจะเป็นหนัง พี ยู นะคะ เกรดพรีเมียมวัสดุอย่างดี แล้วสามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ค่ะ หลายคนบอกโอ้โห เห็นด้านข้างตรงนี้ จะมีเป็นลำโพงบลูทูธทั้งสองข้างเพิ่มความผ่อนคลายในขณะที่คุณนวด
Okay.
หรือจะเป็นนะคะในเรื่องของตัวการชาร์จโทรศัพท์มือถือถึง สอง แบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ ด้านนี้จะเป็น Wireless Charger แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านนี้นะคะ หรือบางคนบอกอุ๊ยแล้วขอการใช้งานแบบง่ายๆ เราจะมีด้านขวามือนะคะ เรียกว่าเป็นเหมือนกับแผงควบคุมลัดที่มีสัญลักษณ์ต่างๆทำให้คุณกดได้อย่างง่ายดาย ด้านนี้นะคะก็จะมีรีโมทคอนโทรลค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งการควบคุมนะคะสำหรับการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้ด้วย และตอนนี้นะคะเนจะพาคุณผู้ชมมาดูที่แผงควบคุมลัดค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะทำให้การใช้งานของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างง่ายเลยค่ะ แผงควบคุมลัดอยู่ทางด้านขวามือเนแล้วค่ะ และนี่คือแผงควบคุมลัดนะคะ ซึ่งขั้นแรกนะคะ เราจะมากดกันที่การเปิดเครื่อง ก็คือเป็นการกดตรงนี้นะคะสำหรับกดค้างไว้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการสแกนร่างกายของเรานะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันว่าร่างกายของเราเนี่ยจะมีการจัดท่าวางต่างๆ หรือว่าส่วนต่างๆ ให้พอดี แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มการนวดนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราสามารถที่จะปรับไปทางหมุนไปทางขวาหรือว่าซ้าย เพื่อเป็นการปรับเพิ่มแล้วก็ลดในส่วนของแรงที่มากขึ้นแล้วก็น้อยลงได้นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มของการหยุดชั่วคราวค่ะ และด้านนี้นะคะเป็นปุ่มความร้อนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในเวลานวด แล้วก็สำหรับด้านนี้นะคะจะเป็นลูกกลิ้งสำหรับการนวดฝ่าเท้า มาถึงปุ่มด้านนี้นะคะจะเป็นทางด้านของ neck and shoulder ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเน้นการนวดคอบ่าไหล่โดยเฉพาะ ถัดมานะคะด้านนี้ก็จะเป็น refresh ค่ะ รวมถึงนะคะด้านนี้จะเป็นปุ่มของ joint focus ซึ่งจะเป็นการเน้นการนวดข้อนะคะ เรื่องของข้อต่างๆที่เรามีอาการปวดนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ขวามือก็จะเป็น stretch ค่ะ เกี่ยวกับการเน้นยืด และเขาบอกเลยนะคะว่าเครื่องรุ่นนี้กับ RESTER ALPHA เนี่ยเน้นเรื่องของการยืดได้เยอะมากๆนะคะ ถัดมาด้านนี้ สอง ปุ่มนะคะ จะเป็นเรื่องของการปรับพนักพิงค่ะ ปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงค่ะ และคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าด้านข้างของเนทฝั่งซ้ายมือนะคะ ของเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเราจะมีรีโมทคอนโทรลค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วการใช้งานของเขาเนี่ยง่ายเหมือนกันเลย อย่างเวลาที่เราจะเปิดปุ๊บนะคะ เราก็กดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ
Okay.
หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นตัวเลขที่ขึ้นมาเป็น สิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นเริ่มต้น แต่ถ้าสมมติบางท่านที่บอกว่าต้องการนวดที่นานกว่านี้ สามารถที่จะกดปุ่มนี้ได้เป็นการเพิ่มเวลานะคะ กดปุ๊บเราจะเพิ่มครั้งละ ห้า นาที สูงสุดนะคะ สามารถทำได้ก็คือ สามสิบ นาทีด้วยกันค่ะ ทีนี้นะคะฟังก์ชันต่างๆ ต้องบอกว่า โอ้โห มีโปรแกรมอัตโนมัตินะคะ ให้คุณได้เลือกเยอะมากๆ อย่างทางด้านปุ่มแรกปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Morning และปุ่มที่ สอง ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม Recover ค่ะ ในกรณีที่คุณอาจจะกลับมาจากทำงานนะคะ แล้วรู้สึกต้องการ Recovery ร่างกาย ก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้ได้ ถัดมา Relax ค่ะ โอ้โห เรียกว่าปุ่มนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ภาพก็บอกอยู่แล้ว ถ้าเราได้นวดก่อนนอนจะฟินมากๆ และผ่อนคลายสุดๆนะคะ ด้านนี้ค่ะ Master นะคะ จะเป็นปุ่มที่เราสามารถเน้นในเรื่องของการนวดคอบ่าไหล่ค่ะ อย่างบางท่านที่มีอาการของการปวดนะคะ แล้วก็เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ เน้นการนวดตัวนี้ได้เลย นี่เป็นฟังก์ชันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมคะ เนจะบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย รู้สึกว่าอยากจะลองนวดมากๆแล้วกับ RESTER Alpha เดี๋ยวขอตัวไปนวดก่อนนะคะ โอ้โห ดี ดีอีกแล้วคุณผู้ชม จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ โปรแกรม Stretch นะคะแมทยืดเหยียดได้ใจเน็ตมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของโปรแกรมอัตโนมัตินะคะกับ RESTER Alpha เพราะว่าอะไร ถ้าวันนี้นะคะคุณอยากจะมีการออกแบบนะคะ เรียกว่าเป็นการเลือกกำหนดการนวดของตัวคุณเองได้เนี่ย เขาจะมีนะคะเรื่องของปุ่ม Manual นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าคุณสามารถกำหนดได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับระดับความแรงนะคะของถุงลมของลูกกลิ้ง หรือแม้กระทั่งอย่างเนสตัวเล็กนิดนึงอ่ะ บางทีเนี่ยเราก็อยากได้ขนาดลูกกลิ้งที่พอดีกับตัวเราถูกไหมคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าขนาดความกว้างหรือว่าจะเป็นความแคบเนี่ยให้เขาแคบลงกว้างขึ้นให้เหมาะกับตัวเราหรือว่าสรีระของเราก็สามารถทำได้ด้วย นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมบางวันที่เราคิดไม่ออกแล้วแบบอื้อหือกลับมาจากที่ทำงานรู้แต่ว่าเหนื่อยๆนะคะ จริงๆเนี่ยจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองมากๆเลยก็คือนี่ปุ่มนี้นะคะกับ Zero G ค่ะ เขาบอกเลยนะคะว่าเพียงแค่คุณกดปุ่ม Zero G ปุ่มเดียวนะคะ คุณจะสามารถที่จะมีการเหมือนกับเป็นท่านั่งนะคะที่สบายแล้วก็ผ่อนคลายที่สุดเลยสำหรับปุ่มนี้ค่ะแหมคุณผู้ชมคะ เรียกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เนทได้ลองให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็น feeling ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปสัมผัสความสบายความฟินแบบนี้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ที่โชว์รูม RESTER ใกล้บ้านคุณค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่ โปรโมชั่นของเขาเนี่ยมีการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบ เดือนนะคะ และที่สำคัญราคาดีๆค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะน่าสนใจขนาดนี้อย่าลืมนะคะรีบไปจับจองกันได้เลยสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะคะเขามีการรับประกันมอเตอร์ถึง ห้า ปีค่ะ อะไหล่ สอง ปี หนัง หนึ่ง ปี และแน่นอนนะคะว่าชื่อของ RESTER เนี่ยอยู่มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยในเรื่องของการบริการหลังการขายค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ call center ของเรา ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า สามพัน หรือจะเป็น Facebook ค่ะ RESTER เก้าอี้นวดไฟฟ้า RESTER ไลน์ แอดค่ะก็คือ at sign Rester Chair Rester Feel Your Rest ให้ RESTER ดูแลคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ